สวัสดีครับวันนี้เรา จะพามา พบกับสถานที่ออกกำลังกายนะครับ ของคน จะเรียกว่าชานเมืองก็ได้นะครับ หรือว่าที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณมอเก่านะครับ หรือบางคนถ้าเป็นคนสมัยก่อนจะเรียกว่า คณะสวัสดิ์นะครับ คณะสวัสดิ์เก่าเนาะนะครับ ก็จะเป็นปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นที่ โดมรับปริญญา ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็จะมี ที่จัดไว้ รองรับกับการรับปริญญา นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่ ออกกำลังกายนะครับของ ผู้คน รอบๆใกล้เคียงนะครับ ปกติก็จะมาเดินนะครับ เดิน บ้างวิ่งบ้างออกกำลังกายนะครับ ก็จะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ วันละ 30 นาทีนะครับ หรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ ความสะดวกนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้ก็6 โมงแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็น ก็มาเริ่มมาเดินได้นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศ นะครับ รอบๆบริเวณ ก็จะมีอ่าง เก็บน้ำนะครับบ่ออ่างเก็บน้ำ ดูบรรยากาศช่วง เย็นนะครับ ฟ้า กำลังลงนะครับ สวยงาม